สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC
วันนี้ พามาดูท้องฟ้า
วันนี้มีใครได้เฮบ้างคะงวดนี้
มาดูบรรยากาศ
ชุด เรามาสรุปให้ดูนะคะ
ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่ก็ฝนตกนิดหน่อยแล้ววันนี้ก็
แล้วก็อีกสัก 2-3 วันนะถึงจะ
ตอนนี้ก็
นำ
เริ่มแดดจ้าแล้วค่ะ
คลิปต่อไปมาเป็นของวันที่1กรกฎาคมนะคะ บนล่างนะคะเข้าเลขวิ่งนะคะ เลขติดหลุดนะคะ FC ออก392นะคะ06ถ้ากลับหัวก็ได้เงินนะคะ อ่ะเราจะมาดูคลิปบนก่อนนะครับทีนี้คลิปบนนี้เรา ยอมรับว่าเราผิดนะคะ ผิดจริงๆผิดนะคะเพราะว่าเราได้มี2กับ4แต่เราไม่จับ9 2 9เข้ามานะคะ อ่ะมาดูคลิปนี้ เข้า2นะคะ4ไม่เข้านะคะ นี่หาจับผิดนะคะ ออก392 06แล้วไปเข้าล่างด้วยนะคะ0นะคะ เนี่ยเข้าล่างด้วยนะคะ ไปเข้าล่างด้วยนะคะ ให้บนมาเข้าล่างนะคะ เสียดายมากนะคะนี่กลับหัวนะคะเป็น สองตัวนี้นะคะกลับหัวก็ได้เงินเลยนะคะนี่ ถ้าเราตัดนะคะก็ถือว่า ผิดไปนะคะเรามาดูนี่ไอ้โค้งสุดท้ายที่เราให้ไว้นะคะ โค้งสุดท้าย ให้ติดไว้06นะคะ แต่เราให้เป็นบนนะคะ เรามาออกล่างนะคะ อันนี้ก็คลิปโค้งสุดท้ายนะคะ เราก็จับให้ผิดนะคะ จับให้ผิด อันนี้ก็392เราคิดว่า93ไม่มานะคะ2ใครๆเขาก็บอกว่าไม่น่ามา06นะคะแต่แล้วก็ยังมีติด ทั้ง4ทั้ง0ทั้ง6นะคะ อันนี้ก็ติด0อย่างเดียวนะคะติด9ด้วยนะคะ ติด9นะคะ392นะคะ06นะคะ ไม่เข้าทั้ง0ทั้ง6นะคะถ้าเป็นคลิป2ตัวล่างนะคะ เรามา เป็นชุดสุดท้ายนะคะเราก็เลยนั่นไป เราก็เลยพลาดไปนะคะ ชุดคัด ชุดสรุปนะคะ โค้งสุดท้ายเราก็มาดูคลิปนี้ คลิปที่เป็นไฮไลท์นะคะ ล่างนะคะคลิปเป็นไฮไลท์ล่าง ลงให้วันที่8นะคะ ให้60นะคะออก392 06นะคะ เข้านะคะถือว่า เราเข้านะคะงวดนี้นะคะ FC นะคะถูกนะคะเราเข้า ทั้งเลขวิ่งเข้าทั้ง2ตัวแล้วก็ให้ไว้วันที่9นะคะติดกันเลยนะคะ ที่เราสรุปคลิปสุดท้ายที่วันที่14ที่เราให้ FC บอก ดูให้จบ นะคะ เราให้0 2ตัวล่างเราก็ให้มี06ด้วยนะคะ ให้ FC อันนี้ก็392นะคะ06นะคะ06แล้วก็เข้า06เต็มๆ เข้าต้องวิ่งเข้าอะไรถ้าไอชุดล่างนี้ เป็นชุดที่ ยายถาบอกให้ดูดีๆว่าล่างมันมีกี่คลิปมีอยู่แค่3คลิปเองนะคะ ส่วนมากอะFC ชอบไปตอนคลิปสุดท้ายเพราะสุดท้ายมันหลายชุดเพราะหลายชุดบางสูตรมันไม่เข้านะคะมันคลิปล่างก็อยู่ใกล้ๆเคียงนี่จะชนกันไหมจะไม่ห่างกันเท่าไหร่นะคะก็มา0660จะได้ยายถาก็ไปเน้น68มากเกินไป6886มากเกินไปนะคะ แล้วก็เลยก็ ไม่ได้วงกลมให้แต่ก็มันไม่มากอ่ะถ้า FC คิดว่า ชนกันอยู่แล้วก็ พิจารณากันใหม่นะคะ พิจารณากันใหม่เอาใหม่นะคะแต่ก็2ตัวเราบอกว่าบนของเราต้องมีแน่นอนเนี่ยเข้าจริงๆนะคะเนี่ยเข้า2 3 9 2ต้องมาตัวหนึ่งนะคะ06นี่ก็เข้าจริงๆนะคะสูตรของเรา อันนี้110หน่วยนี่ บอกตรงๆแล้วผิดนะคะ110หน่วยเนี่ยบางทีก็ไปหน่วยไปอะไรก็ผิดจริงๆนะคะตัวนี้ผิดแต่ตัวนี้ยายถายอมรับว่า เราจะนำ สูตรนี้มาจับบนหาตัวดีๆมาให้สูตรดีๆมาเข้ากันนะคะ มันก็จะได้2ตัวนะคะ ไปจับบนล่างมากกว่านะคะแล้วก็สรุป ชุดคัดเน้น ตกลงว่า หลุดนะคะจะเข้า0นะคะเข้า0 392 06ไปเข้า6บนนะคะเราเน้น6ไป6บนเราไปเน้น16มากกว่าแล้ว68มากกว่านะคะแต่สรุปแล้วชุดที่เข้าที่สุดก็คือ2ชุดนี้2ชุดนี้นะคะ เรามีวันที่ให้ด้วยนะคะยืนยันด้วยนะคะ วันที่ยืนยันด้วยนะคะเรามีวันที่ยืนยันให้ด้วย เนี่ยที่8กับที่9ยืนยันให้ด้วยเลขเข้าจริงๆ แล้วก็เลขวิ่งก็เข้าด้วยนะคะ ถ้า FC หยิบช่วงนี้ไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนก็มีโอกาสได้เงินนะคะก็มีโอกาสได้เงินถ้าดูติดตามคลิปยถาไว้ เอาอย่างหนึ่ง ดันตัวดับตัวนี้ มันก็มีปัญหากับข้างล่างอยู่ประจำนะคะ จะออกอยู่เรื่อยนะคะตัวดับตัวนี้ถ้าข้างบนเนี่ยจะ นั่นเลยนะคะ จะไม่ จะดับอยู่นะคะถ้าเป็นข้างบนจะดับอยู่นะคะ แต่ตัวนี้ถ้าดันข้างบนมันดับไม่อยู่นะคะ92ดูออกไหมคะเนี่ย จะหาเน้น6เข้า เพราะว่าสูตรไอ้ตารางนี้มันจะมา บนล่างนะคะ แน่นอนเลยนะมาบนล่างแล้วก็จะมาเข้าบนแต่มันก็ห่างกันเยอะนะคะเราก็ถือว่า มันก็ยังถือว่าเข้านะคะ เนี่ย32มันมาเข้า เลขของ ตารางนี้มัน มีบางทีเข้าล่างบางทีเข้าบนนะคะอ่ะคลิปไปนะคะแคปไปแคปไปแล้วก็อีกสัก3-4 วันค่อยมาดูสูตรข้างล่างกันอีกทีนะคะเราจะนำสูตรอย่างนี้มาให้ FC หยิบจับลอตเตอรี่ก่อนนะคะ เป็นแนวทาง นำเสนอ ถ้าถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเราเป็นกำลังใจให้กันช่องเรามันเล็กไม่งั้นจะไม่ดันถึง FC ก็จะได้มีแนวทางดีๆไปหยิบลอตเตอรี่ได้นะคะขอให้ คลิป ขอให้งวดหน้านะคะงวดหน้าก็ให้ขออนุญาตขยับกล้องเฮงๆมันๆอีกทีนะคะใครไม่หมานก็ให้ได้หมานนะคะต่อไปนี้คลิปต่อไปนะคะ งวดต่อไปนะคะสวัสดีนะคะ